โอ้ยเมื่อย ห่วยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ห่วยมันหยังล่ะ เจ้าสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ห่วยเฮ็ดหยังก็เรื่องข่อยตัว เรื่องของเจ้าแม่นบ่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
เป็นจังใดล่ะบัดทีนี้ หรือสิเอาอีกบ่ล่ะฮะ ไอ้ ห่วย เอาก็เอาตัวล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นจังใดล่ะเป็นจังใดล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นจังใดเป็นจังใดคักบ่ล่ะคักบ่ล่ะ
อิหยังวะ
เอ้ย
วันนี้เราจะมาทดลองเล่นเกม Fighting อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวไปลองดูเนื้อเรื่องกัน นี่เริ่มเรื่อง ขึ้นมาเนาะเขาก็จะต้อนรับตัวเอก เขาชื่อกินโม
ไอ้ยะ
ต่อย ปุ๊บอัปเปอร์คัตก็ให้ เตะ เขาไม่เรียกเตะเขาเรียกถีบแล้วเนี่ย เอาหมัดก็หมัดหมัดเท้าเข่าศอกกูได้หมด วิโอ้ยหลบได้ต่อยเตะ โอ้ยเข่าลอยเข่าลอย โอ้ยโดนโดน โอ้ เข่าไม่โดนมันเตะโดนก่อน ถีบโอ้ยถีบยอดหน้าเตะคืน โอ้ก็จะกระโดดใส่โดนมันถีบกระเด็นเลยโอ้ยรู้ว่าเตะเตะ เข่าศอก เข่า โอ้ยหมัดฮุกอัปเปอร์คัต เอ้ยถีบกระเด็นโอ้โห ไม่เหลือชนะละ เย่เย่ เดี๋ยวมาดูหลังจากชนะเราได้อะไรบ้าง ได้ดาบ ได้ชุดเกราะ ดาบ ไอเทมใหม่ ชุดเกราะก็ไอเทมใหม่เดี๋ยวเราไปลอง สวมชุดเกราะกันจะหล่อเฟี้ยวสเกียวสักแค่ไหน ตึงโอ้โหเป็นไงบ้างชุดเกราะ
ไม่รอเลย
ไม่หล่อเลยเหรอ ดาบ เป็นไงดาบ
ไม่เป็นไร
แหลมคม เราจะใช้ในรอบต่อไปเนี่ย
สวยกว่าคน
โอ้ในสวนไผ่ ไอคนเดิมไอคนเดิม round two
ยกก่อนยกก่อนเอ้ยยกก่อนเอ้ย
คราวนี้ฟาดฟันด้วยดาบอุ้ยแทง อุ้ยโอ้ยโดนสองดอกแล้วเนี่ย โอ้ยเตะอีกโอ้ยบักฮานี่ก็เตะแม่นแท้ แทงเข่าลอยโอ้ย ดำ เตะ จับทุ่ม เล่นอย่างกับมวยปั้ม ถีบ ฟัน ฟันกระทุ้งด้วยด้ามดาบ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะลุกไม่ขึ้นเลย
ตายบัก
round two ฟิง
เจ๋ง
เฟี้ยว โอ้ยฟาดกลางหลัง เขาบอกกดค้างเพื่อโจมตีหนัก ฟาด กดค้างเพื่อโจมตีหนักเราไม่กดล่ะ โอ้ยที่ยอดหน้าแทงเข่าด้วยที่ใบหน้าเตะเตะ ซับซับ โอ้ย ล่มเลยเข้าไปนี่ ฟาดขา ซับโอ้โหดาบกระเด็น ชนะจนได้ เจ้าชนะเจ้าชนะหรือเปล่า เป็นไงล่ะ ไม่ขึ้นเลเวล2อะ ได้อะไรมาบ้างรอบนี้ เขาจะอัปเกรดชุดเกราะให้เรา อะไรตำราหรือเปล่า ฟรี บัตรผ่านเข้า สนามเด็กเล่นหรือเปล่า มันคืออะไรเนี่ยอ๋อหน้ากากเหล็ก แล้วก็ดาบนี่อัปเกรด64คะแนนเหรอ แล้วก็ชุดเกราะ เสื้อเกา มีรอบต่อไปไหมเนี่ยจะสู้กับใครวะ ยังกับ โจรปล้นผ้า โจรโพกผ้าเหลืองของท่านเล่าปีนะ รอบต่อไป ว้าว โอ้โหไอ้นินจาเลยเนี่ย แต่เรามีหน้ากาก กันกระแทก อย่างกับหมวกกันน็อกอะ
นินจาใส่ชุดสีเขียวถูกต้องเปล่า
ฟัน
ถูกต้องไหม
เฮ้ย ปึ๊ชเฮ้ยปึ๊ชโอ้โหใช้เวท
นี่นั่น
ดาบเรืองแสง
แต่ไม่ดีนะนินจาหายตัวได้อะ
ชกเฮ้ยกำข้ออิชโอ้โห อาศัยมนเวทดำเวทดำเลย
แต่ดีไม่ใช่เหรอนินจามันหายตัวได้ไม่ใช่เหรอ
หายตัวได้แต่มันหายไม่ทันนะโดน ว้าวชื่อ โอ้โหมีท่าโยน หลีกิมฮวงฤทธิ์มีดสั้นหรือเปล่า ฟันไม่โดนมันไม่โดนละโดนละ ถีบแล้วตามให้แทงเข่าโดนในด้ามดาบกับสแลมดัง
ทำไมไม่แทงจูล่ะจ๊ะ
เฮ้ย โอ้ไม่ได้ใช้ สูตรเลยเนี่ย ไม่ได้ใช้เสื้อกั๊กเลยเนี่ย
ทำไมไม่แทงจูล่ะจ๊ะ
เตะ เอ้ย ดึง ยกขึ้นแล้วก็ดึง
ทำไมไม่แทง
ฟาดเข้าให้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นจังใดล่ะเป็นจังใดล่ะ
ทำไมไม่แทงจูเล่า
เจ้าชนะ
ทำไมไม่แทงจูเล่า
จะได้อะไรบ้างจะได้อัพเลเวลอะไรไปบ้างมาดูกัน
ไม่รู้
เกมก็สนุกนะภาพก็สวยเพราะว่าภาพสวยดี ภาพสมจริง
ใครได้8 คะแนนนะใครได้8 คะแนน
เฮ้ยได้ชุดเกราะใหม่ ใส่ได้ไหมยังไม่ใส่นะเอาไว้ก่อน จูนได้โปรดฟังข้าข้าชื่อจูนเอารู้แล้วแม่นางช่างสวยงามซะเหลือเกิน มาเป็นเมียของข้าเถอะ <laughs>
ตลก
มาดูแผนที่ บทที่1 ลีเจียน ไอ้สุนัขรับใช้ เส้งหลา ไอ้คนทรยศ อะไรมันว่าใครเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้เกมนี้ถือว่าใช้ได้สนุก
ด่านที่3ใช่ปะ
โอ้ยนี่ชุดเกราะยังกะมาจากกรุงศรีอโยธยา หอกงาโอ้แทงโดนแทงหน้าอก
แม่
ฟันคืนพ่อฟันคืน
พ่อทำไมพ่อไม่แทงสูง
ไม่เราไม่เล่นใต้เข็มขัดเราไม่ชกใต้เข็มขัด เราเคารพกติกาและมารยาท เตะ มันจะกระโดด เตะก้านคอพ่อฟาด ฟาดให้ ฟาดให้ท่าง่ายแต่ได้ใจคนดู นั่งอะไรนั่งอะไรเตะฟาด ฟาด มาดิมาดิ จะเป็นทายาทเราหลบได้ เฟี้ยวฟ้าวหลบแบบดิจิตอล ฟาดก็ให้ เย่ชนะเรียบร้อยโรงเรียนจีน
โรงเรียนจีนที่ไหนดูก่อน โรงเรียน
มียกสองด้วย ยกสองเป็นไงเอาไง
ยอมเปล่ายอมเปล่า
หลบ
ยอม
โอ้ยกระโดดแล้วโดนแทง
ยอมเปล่าพี่
โอ้มันใช้สูตร ดาบเรืองแสง ใช้มนต์เวทปึ๊บ
ทีนี้คิดว่าเราแพ้
เอาคืนมากโอ้โห
เราแพ้
สูตรติด นี่บีบคอแล้วจับกระแทกที่พื้น ตัดขา
เอ้ยตัดขาที่ไหนตัดพื้นที่เปล่าเลย
ปึ๊บ ตึง ปึ๊บ
เออฆ่า
โอ้โหจับฟาดเลย
จับฟาดก็จับ
นี่โดนเกี่ยว
นะจ๊ะ
ไอ้ยะจับสแลมดังโอ้โห รุนแรงเหลือเกินนะเธอ
เดี๋ยวฉันก็จับ หัวเตะออกแล้วก็เข้า
ฟาด
เลย
ฟาด
อะไรไม่
เรียบร้อยโรงเรียนจีนสุดติ่งกระดิ่งแมว
เรียบร้อยโรงเรียนพัดหน้า
ไม่เหลือ
ไม่เลือก ไม่
จะก้าวเข้าสู่
เลือก
ด่านที่สอง
ความรักความเมตตา
โจมตี5ความสามารถ3อะไรเนี่ย คะแนนสูงสุด ได้อะไรมาบ้าง
ได้อะไรวะ
ดาบคู่
โอ้โอ้ได้เยอะขนาดนี้ไม่ต้องเอาแล้วมั้ง
71แต้มอ่ะ
ไม่เอาแล้วจ้าผมไม่เอาแล้วผมขี้เกียจ ผมขี้เกียจถือเยอะ ผมไม่เอาแล้ว
ในดาบคู่ เกมนี้ถือว่าโอเคเลย คุ้มกับ การเสียพื้นที่หน่วยความจำ สรุปน่าเล่นหรือไม่น่าเล่น พอว่าน่าเล่น 5 ดาวให้ 5 ดาวไปเลย เดี๋ยวลองมาโหลดกันนะครับ เกมนี้ก็สนุกสนุก